สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจธรรมะคืออะไร วันนี้เราอยากจะมาพูดถึงนะคะโควิด ซึ่งจริงๆแล้วโควิดหลวงตามาบอกว่าก็คือเชื้อโรคชนิดหนึ่งที่เขามีชีวิต เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเขามีชีวิตเราก็แผ่บุญกุศลให้เขาสิคะ ให้เขาไปนะคะสู่ที่ชอบที่ชอบนะคะไม่ต้องมาชอบเราโอเคไหมแต่นะคะ มีข่าวออกมาว่าหมอดูบอกว่าภายใน3เดือนนี้คนจะล้มตายเหมือนใบไม้ร่วงนะคะพี่กำลังคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานกันแล้วนะคะอย่าไปบูชาวัตถุมากเกินไปนะคะจงทำใจว่าเราเกิดมาเรานะคะ เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือปัจจัย4นะคะไม่มี5 6 7 8แต่ตอนนี้มนุษย์สร้างขึ้นมาเป็นปัจจัยที่5ที่6เช่นมือถือโน้ตบุ๊กทีวีต้องใหญ่ๆบ้านต้องสวยๆอะไรก็แล้วแต่นะคะจริงๆแค่ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและอะไรคะ อีกอย่างหนึ่งทำไมจำไม่ได้เนี่ย <laughs> นะคะอาหารนะคะขาด4อย่างนี้ตายนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือนะคะวางใจนะคะว่ายังไงก็ตายแต่จะตายแบบไหนจะตายแบบไหนก็ได้แต่ตายแล้วให้รู้ว่าตัวเองตายแล้วมีความสุขจิตสุดท้ายสำคัญที่สุดยกตัวอย่างเหมือนคนฆ่าตัวตายจิตสุดท้ายเขาคือทุกข์ถูกไหมเขาจะทุกข์แบบนั้นจนกว่าเขาจะได้มาเกิดคุณว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มนะถ้าสมมติจิตสุดท้ายเราทุกข์เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่เรายังมีร่างกายเรายังมีสังขารเรายังมี สิทธิ์ที่จะสามารถทำอะไรได้เยอะเช่นนะคะ สวดมนต์คาถามหาชาติแบบแผ่บุญกุศลให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ไม่ว่าจะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลใต้พื้นพิภพ3แดนโลกธาตุทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่เล่ร่อนอยู่นะคะหรือพญาครุฑทุกตนพญานาคทุกตนคุณสามารถแผ่ได้มันโคตรเจ๋งเลยนะซึ่งถามว่าพี่เห็นไหมไม่เห็นแต่ถ้าทำแล้วเราดีขึ้นทำแล้วเราสบายใจคุณว่าดีกว่าไหมที่คุณไปนั่ง โควิดมันมาประเทศนั้นตายประเทศนี้ตายเราช่วยเขาไม่ได้นะคะเราช่วยเขาไม่ได้แต่ ถ้าสมมติว่านะคะเรารู้ว่าธรรมชาติคือแบบนี้เขาอาจจะมา ปฏิวัติโลกใบนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเราก็ทำใจซะนะคะถึงเราไม่ตายวันนี้วันหน้าเราก็ต้องตายแต่วันนี้ จุดประสงค์คือตายแล้วไปไหนแล้วทำอย่างไรให้ชีวิตตอนที่ดับ มีความสุขที่สุดนะคะอย่าไปกังวลกับมันมากนะคะตัดมันไปเลยว่ายังไงชีวิตทุกคนก็ต้องตายอาจจะทำยากนิดหนึ่งแต่ ถ้าเกิดคุณทำได้เหมือนคุณปลดโซ่ตรวนออกจากคอไม่มีใครมาใส่ให้คุณได้แล้วนะคะเพราะคุณปลดออกแล้ว เชื่อพี่นะลองทำดูสิ่งที่ทำได้คือ ฟังธรรมะบ่อยๆ ของหลวงพ่อวิริยังของหลวงพ่อทุกหลวงพ่อที่นะคะอยู่ใน YouTube คุณสามารถฟังได้ แล้วคุณเอาจิตคุณหรือเอาหัวใจคุณไปฟังท่านอย่างมีสติ ฟังแบบอยู่ในห้องคนเดียวนั่งฟังท่านแล้วพิจารณาพิจารณาพิจารณาแล้วคิดตาม แล้วสิ่งที่เปิดทางสว่างให้คุณ พระองค์ไหนเปิดให้คุณนั่นคือคุณถูกจริตกับพระองค์นั้นนะคะแล้ว